เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย สวัสดีทุกคนนะผมคลิป gameplay ของ S-bear เนี่ยก็ออกมาแล้วผมมาดูไปพร้อมกันดีกว่านะฮะ โอ้โหโมเดลเท่มากนะผม ตีธรรมดาโคตรเร็วเฮ้ย เหมือนจะมีไฟติดมาข้างหลังนะผม โอ้โห skill <laughs> เอาส่งกลับบ้านนะผม skill 1นะฮะ ดึงธงนะผม โอ้โห ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะฮะ skill 2เฮ้ยชาร์จเร็วมากเลยเนี่ย มีจุดที่น่าสนใจหลายจุดเลยนะผมจุดแรกนะผมการตีธรรมดาของ S-bear นะฮะทุกคนสังเกตดูนะผม เหมือนว่าถ้าตี3ฮิตแล้วเนี่ยจะมีไฟติดมาผมตามภาษาเซราฟิมนะฮะแล้วก็ skill 1นะผมเหมือนจะไม่ใช่ skill counter ผมส่งศัตรูกลับบ้านนะฮะ มีไฟติดนะผม สายหมัดสีเขียวนะผมตัวนี้ skill 2เมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมคิดว่าไม่น่าจะเป็น skill ชาร์จนะผมน่าจะเป็น skill กดหรือเปล่านะเพราะมันเร็วมากเลยนะผม ด้วยความที่ S-bear เนี่ยมาเป็นสายหมัดนะผมคิดว่าไอ้ skill ที่แบบเป็นจุดเด่นหลักๆเลยคือเนี่ย skill ส่งกลับบ้านนะผมคุณเนี่ยอาจจะส่งสายโล่นะผมตัวที่แบบเดินช้าๆกว่าจะถึงธงฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกลับบ้านไปก็ได้นะผมบอกเลยว่าร้องแน่นอนนะผมแต่ว่าน่าจะยกเว้นน้องงูนะฮะในกรณีที่บุกธงศัตรูอย่างเงี้ยน้องงูถูกส่งกลับบ้านไปก็บินกลับมาใหม่อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าไคโดนะผมก็เพิ่งได้ buff มานะก็ไม่แน่เหมือนกันว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยอาจจะ <laughs> ปวดหัวกับไอ้ตัว S-bear หรือเปล่านะผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็มาเป็นตัวเดียวโดดๆด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าจะกี่เพชรผมแต่ปกติแล้วก็750เพชรปกติตามภาษา Legend นะผมก็ไม่น่าจะเกินนี้นะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมทุกคนคิดยังไงผมว่าตัวละคร S-bear เนี่ยจะติด meta หรือเปล่านะฮะเพราะว่าจะครบรอบ6ปีอยู่แล้วผมตัวละครแบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวแค่แบบเป็นตัวมีมเป็นตัวฮาหรือว่าจะเป็นตัวแบบสามารถถล่ม meta ได้ขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันผมรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะผมไม่แน่ว่า skill 2หรือว่าการตีธรรมดาของมันเนี่ยอาจจะปวดมากกว่าที่เราคิดนะแล้วก็โดยเฉพาะไอ้ skill ส่งกลับบ้านเนี่ยมันต้องลองโดนนะผมจะได้รู้ว่ามันขนาดไหนแล้วมันปวดขนาดไหนนะฮะโอเคคลิปนี้เนี่ยก็มีมาเท่านี้นะผมใครมีความเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะผมวันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม